โปรดทำใจเอาไว้แน่ให้ดูแลในเด้อครับยามหนาวไอ้กะสิกอดยามนอนอายกะสิหอม เปิดแฟลชโทรศัพท์แล้วยกขึ้นสูงๆได้ไหมครับ
สวยงามจริงๆ
ตอนนี้ ขอกำลังใจจากแฟนคลับหน้าเวทีนะฮะ ยกสูงๆ โอ้ คนงาม พอแต่ใดยังกายได้สูดอายคิดเจ้า หลงมัวเมาทำคะนึงแต่น้ำนองอยากสิจับตาจ้องอยากทั้งน้องสิเปิดได้เจ้าผู้แก่ยกใจที่เพ่พังลาพนางคนไข้สิเป็นไปได้บ่คันอาย
สิขอไปเคียงกายคันอายบ่มีภัย
เจ้าบ่มีภัย คันได้นางมาเคียงข้างสิขอหักนางไปจนแก่บทนับใจเอาไว้แน่สิดูแลบ่ลาไหล อายสิคอยถนอมซ้อมเจ้าฮอดมือตายแม่นดินสิโคบไว้แม่นทางใจก็ยังบ่เศร้า โอ้โอ้โอ้
ก็ยังบ่เศร้า
หัก พิเศษสำหรับใครที่กำลังมีความรักอยู่นะฮะ ขอให้สมหวังกับความรักนะครับ รักลูกก็ขอให้ลูกเป็นคนดี รักแม่ก็ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง รักแฟนก็ขอให้แฟนรักมากๆนะครับ ขอเสียงใครที่กำลังมีความรักอยู่ได้ไหมครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณแฟดสวยๆจากพี่ทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณหลายๆที่อายตาถึง
เฮ้ย
เห็นเด็กกับโปโลคนหนึ่ง
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ